เช็คด่วนยาแก้ปวดที่คุณกินอยู่อาจเสี่ยงไตวายโดยไม่รู้ตัว ยาแก้ปวดที่พูดถึงนะคะ ก็มีตั้งแต่ยาแก้ปวดคลายเส้นนะคะ ซึ่งอาจจะเรียกว่ากลุ่ม เอ็นเซด ยาพวกนี้หาซื้อได้ง่ายมากเลยตามร้านขายยาทั่วไป เวลาเรามีอาการปวดเราไปบอกร้านขายยาว่าเราปวดหัวอาจจะได้ยาพวกนี้มานะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้มาเป็นยาชุดด้วยซ้ำก็คือมาทีนึงเป็นห่อข้างในมียาหลายๆเม็ด ซึ่งก็มักจะมียากลุ่มนี้เป็นส่วนประกอบ กินมากๆก็ทำให้ไตวายได้ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่คนอาจจะไม่ทราบกันก็คือยากลุ่มพาราเซตามอล อันนี้คือใช้บ่อยมากนะคะ เป็นยาแก้ปวดทั่วๆไปที่ดูปลอดภัย แต่ถ้าคุณกินติดต่อกันเป็นเวลานานทุกๆวันนะคะ โดยเฉพาะวันหนึ่งเกิน สี่ถึงหก เม็ดขึ้นไปนะคะ หลายๆเดือน อาจจะทำให้เกิดโรคไตวายได้โดยไม่รู้ตัว ถ้าเราไม่อยากเป็นโรคไตวายนะคะ ต้องระมัดระวังการกินยาแก้ปวด แล้วก็ปรึกษาแพทย์เพื่อหาทางแก้ปัญหาเรื่องโรคปวดนะคะ ไม่ใช่กินยาไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุค่ะ